กะเพราหมูไหมจ้ากะเพราหมูสับร้อนๆจ้าฝีมือเจ๊หนูนา
อะไร กะเพราอะไร กะเพราหมู กะเพราหมูสับ
อร่อยนะจ้ามาลองชิมจ้า แล้วก็ตำส้มตำ มะละกอก็เหลืองกำลังดี ใส่พริกกระเทียมลงไป แล้วก็มะเขือเทศลงไป ขาดไม่ได้เลยนะจ้าปลาร้า น้ำปลามะนาวน้ำตาลเตรียมวางไว้ให้พร้อมจ้าเจ๊หนูนาโชว์ฝีมือเอง เจ๊หนิงก็รอกินอย่างเดียวจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ้า เส้นลงเลยจ้า โอเค เดี๋ยวเจ๊รอกินนะจ้า
ก็อันเดียวกันเนี่ยเหนียว
มะละกอกรอบดีจ้าแล้วก็เหลืองๆ ถ้ามะละกอกรอบแล้วก็ ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะเนาะเจ๊ต้องรีบกินจ้าจะต้องไปปักพวงหรีดต่อเลยจ้า ลูกค้าโทรมาสั่ง พวงละ400 บาทโอเคเลยเอาสีอะไรก็ได้เจ๊เลือกสีเหลืองให้เลยจ้ากุหลาบสีเหลืองเจ๊แต่งแต้มกุหลาบเขียวลงไปตรงกลางนิดนึงเพราะว่าทำลวดลาย ให้พวงดูเด่นขึ้นแล้วก็เสริม ดอกไม้ปลอมลงไป ใส่โบสีดำเหลืองจ้า